มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon อัปเดตวันที่ 23 มิถุนายนนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ แฟนนิวคาสเซิลอย่าลืมกดกระดิ่ง อัปเดตข่าวจะได้เข้ามาที่นี่ ข่าวนิวคาสเซิลที่ NewsToon นะครับ วันนี้ก็มีข่าวคราวจาก แหล่งข่าวใหญ่ๆ หลายๆที่นะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ฟังเกี่ยวกับดีลนิวคาสเซิลซานโดโตนาลีนะครับมิดฟิลด์วัย 23 ชาวอิตาลีของ เอซีมิลานนะ โดยล่าสุดนะครับแหล่งข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนนะครับนักข่าวคนดังทุกคนทราบนะ เขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยก็มีการบรรลุข้อตกลงแบบเต็มรูปแบบสัญญาเงื่อนไขส่วนตัว ซานโดโตนาลีเรียบร้อยนะครับตามข่าวเขาว่าเป็นค่าจ้างที่ค่อนข้างแพง แล้วก็เป็นการคุยครั้งแรกนะครับที่ค่อนข้างที่จะ ครบมากๆ ก็คือตามข่าวเขาว่าให้สัญญา 6 ปีจนถึงปี 2029 ค่าจ้างเนี่ยปีละ 8 ล้านยูโร หรือประมาณ 6.8 ล้านปอนด์ อันนี้เน้นย้ำนะครับว่าต่อปี แล้วก็โบนัสนะครับปีละ 2 ล้านยูโร หรือประมาณ 1.7 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็ตามข่าวเขาว่ามิลานกับนิวคาสเซิลเนี่ย ได้ข้อสรุปร่วมกันเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างการจ่ายค่าตัว แล้วก็จะมี add-on อีกเล็กน้อยนะ ทาง staff ของดิมาซิโอนะครับนักข่าวดัง โดยเขาบอกว่า ล่าสุดเนี่ยคือไปถาม เปเป้ลิโซเลยนะครับ อันนี้เป็นเอเย่นของซานโดโตนาลีนะ เอเย่นซานโดโตนาลีเนี่ยเขาบอกว่าเราพร้อมบินแล้วอ่ะก็คือความหมายก็คืออาจจะประมาณว่า พร้อมบินไปที่โรมาเนียเพื่อที่จะ นัดพูดคุยกับนักเตะ เพื่อที่จะพานักเตะเนี่ยย้ายเข้าสู่นิวคาสเซิลนะเพราะว่าได้บทสรุปเรียบร้อย ส่วนทางจารุก้าดิมาซิโอนะครับนักข่าวจากอิตาลีนะครับอันนี้นักข่าวคนนี้น่าเชื่อถือมาก ถ้าเป็นในอิตาลีนี่คืออันนี้ tier หนึ่งนะ โดยเขาบอกว่าแดนแอชเวิร์ธเนี่ยก็มาที่เมืองมิลานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการ เสนอค่าตัว ซานโดโตนาลีนะครับแล้วก็เห็นว่ามีคนมาด้วยนะอาจจะเป็น สตีฟนิกสันนะครับอันนี้ก็คือข่าวที่เขาทราบมา แล้วก็ทีมงานนิวคาสเซิลเนี่ยก็คือมาพูดคุยกับตัวแทนมิลานแล้วก็ตัวแทนนักเตะเรียบร้อยละ ส่วนทางฟาบริซิโอโรมาโนนะครับเขาบอกว่าการประชุมเนี่ยทุกอย่างก็ เรียบร้อยเสร็จสรรพเกี่ยวกับดีลซานโดโตนาลี นักเตะ จะย้ายแบบถาวรเข้าสู่นิวคาสเซิล ค่าตัวที่เขาทราบมาเนี่ยก็คือ60 ล้านปอนด์ หรือ 70 ล้านยูโร อันนี้ผมลอง แปลค่าหลักปอนด์กับหลักยูโรละนะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะมี add-on เสริมด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นโครงสร้างค่าตัวแบบหลักๆ ก็คือ 70 ล้านยูโร แล้วก็เขาบอกว่าทุกอย่างบรรลุเต็มรูปแบบแล้ว มีการพูดคุยระหว่างมิลานนิวคาสเซิล ซานโดโตนาลีเนี่ยพอมีการประชุมครั้งใหม่ที่ เมืองมิลานเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังสรุปสัญญา กำลังเตรียมเอกสาร ขั้นตอนสุดท้ายระหว่างทั้งสองสโมสร หลังจากนั้นเราก็ต้องพูดคำว่า Here we go for Magpie นักเตะจะเซ็นสัญญากับ Newcastle แน่นอนสำหรับดีลซานโดโตนาลีอันนี้ก็เป็นการ confirm ยืนยันจากนักข่าวคนดังอย่าง ฟาบิซิโอโรมาโนนะครับว่านักเตะคนนี้ จะมา Newcastle แน่นอน ส่วนทางสกายอิตาเลียนะครับสื่อทางอิตาลีเขาบอกว่าเดี๋ยวนักเตะจะตรวจร่างกายที่ โรมาเนียพรุ่งนี้นะ แล้วก็สัญญา 6 ปีค่าจ้าง 8 ล้านยูโรต่อฤดูกาล มีโบนัสเสริมอีก 2 ล้านยูโร ก็คือประมาณ 10 ล้านยูโรแหละ ดิมาซิโอเนี่ยเขาบอกว่ามิลานเนี่ยคุยกับ Newcastle นะค่าตัวเหมือนจะอยู่ที่60 ล้านปอนด์ถ้าเป็นหลักปอนด์จะเป็นโครงสร้างหลัก add-on เสริมถ้าเกิดว่าทำบางอย่างสำเร็จอาจจะเป็นคว้าแชมป์หรือจะเป็นแบบไป UCL อะไรพวกนี้อาจจะมีโอกาส เสียเพิ่มอีก 4 ล้านปอนด์นะครับตอนแรกมิลานต้องการ 5 ล้านนะแต่ว่ายินดีลดให้เพราะมีการเจรจาคนละครึ่งทางก็ 4 ล้านปอนด์ก็คือได้บทสรุปเรียบร้อยสัญญา 6 ปีนักเตะย้ายสู่ Newcastle แน่นอน มาต่อกันที่สายข่าวทาง Newcastle กันมั่ง สายข่าวทาง Newcastle เนี่ยโดยเคโคฟก็บอกว่าแอดเวิร์ดอยู่ที่อิตาลีและเป็นผู้อำนวยการ Newcastle โดยนักเตะเนี่ยก็คือ ซานโดโตนาลีเนี่ยเป็นเป้าหมาย Newcastle แล้วก็ทางแอดเวิร์ดเนี่ยก็ค่อนข้างให้ความ ชื่นชอบนะครับแล้วก็ทางสโมสร Newcastle ก็หวังว่าตอนแรกเนี่ย จะคุยให้ได้ที่50ล้านปอนด์ โดยตามข่าวเนี่ยเขาว่าเอ็ดดี้ฮาวอยากได้นักเตะรายนี้มากๆแล้วก็เป็น choice เบอร์ต้นๆที่พวกเขาต้องการ แล้วก็ตอนแรกที่เข้าไปเนี่ยคือทีมในซีอาร์นี่เขาทราบเลยว่า แอดเวิร์ดทาง Newcastle เนี่ย ต้องการ ปิดดีล นักเตะรายนี้มากๆแล้วก็เขาเหมือนกับมีการเร่งการเจรจาในวันพฤหัสที่ผ่านมา แล้วก็มีการพูดคุยกับคนกลางนะในช่วงต้นสัปดาห์ด้วย แล้วก็โตนาลี่เนี่ย ก็มองว่าตัวเองเนี่ย คือถ้าเกิดว่าย้ายเข้าสู่ Newcastle เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวจริงได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าย้ายเข้าสู่ Newcastle จริงเนี่ย เขาก็พร้อมจะเล่นร่วมกับบรูโน่กีมาเลสแล้วก็พร้อมดันกีมาเลสเนี่ย ขึ้นไปเล่นตัวบุกมากขึ้นแล้วเขาพร้อมจะเล่นตำแหน่งเบอร์6เบอร์6เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเทียบ การเล่นนะสมมติ4-3-3มันก็จะเป็นมิดฟิลด์ตรงกลาง 4-2-3-1 ก็จะเป็นมิดฟิลด์ที่ยืนอยู่ลึกที่สุด แล้วก็แหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกไว้นะว่า นักเตะเนี่ยเขาก็มีความสนใจย้ายมานิวคาสเซิล แล้วก็แหล่งข่าวจากอิตาลีเนี่ย จากเคคฮบเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ ค่าเหนื่อยนะ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้วก็เป็นเรื่องของ โครงสร้างค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าตัวแล้วก็ค่าจ้าง มีการหารือกับตัวแทนเรียบร้อยนะตัวเลขทุกอย่าง ดูไม่มีปัญหา ตอนนี้ก็คืออยู่ที่เรื่องของการชำระ ค่าใช้จ่ายนะว่าจะชำระ ก้อนหนึ่งเท่าไหร่แล้วก็ผ่อนเท่าไหร่แล้วจะมีส่วนเสริมเท่าไหร่ และแหล่งข่าวเขาว่าเหมือนนิวคาสเซิลน่าจะไม่มีปัญหาในเรื่อง ดีลซานโดโตนาลีด้วยนะ ถือว่าเป็นผู้เล่นอนาคตที่ น่าสนใจมากๆส่วนเค สโดนี่นะครับอันนี้นักข่าวสกายนิวคาสเซิลอีกคน เขาว่านิวคาสเซิลเนี่ย เหมือนตามข่าวเขาว่าใกล้จะปิดดีลซานโดโตนาลีประมาณ55ล้านปอนด์นะ55ล้านปอนด์ แล้วก็ตามข่าวเขาว่า หวังว่าจะปิดดีลให้ได้โดยเร็ว แล้วโตนาลีเนี่ยก็เป็นตัวเลือกหลังจากนิโคโลบาเรล่าเนี่ย ไม่น่าจะได้นะเพราะว่าอินเตอร์ตั้งค่าตัวแพงมาก ก็เลยต้องหาดีลอื่นเพราะว่าตอนนี้ ทางตัวแทนนิวคาสเซิลนะก็คือแดนแอชเบิร์ตเนี่ยเขาอยู่ที่เมืองมิลานแล้วเพราะงั้นการที่จะกลับนิวคาสเซิลแบบมือเปล่ามันก็กระไรกระไร เพราะงั้นพอมีการพูดคุยปรึกษากับทีมงานที่ไปด้วยกันเนี่ย เขาก็มองว่าซานโดโตนาลีเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆถ้าเกิดว่า จะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไป เขาก็เลยจิ้มมาที่ซานโดโตนาลี พอเข้าไปคุยเนี่ยที่ท่าเอซีมิลานเหมือนจะค่อนข้างสนใจที่จะขายถ้าเกิดราคาเหมาะสม แล้วก็นิวคาสเซิลตอนแรกเนี่ยก็มองไว้ประมาณหนึ่ง แต่พอคุยไปคุยมาเหมือนมีทรงจะได้ก็เลยเพิ่มมาอีกประมาณหนึ่งแล้วสุดท้าย ก็เรียบร้อยนะดีลนี้ไม่น่าพลาด ก็คือถ้าเป็นแหล่งข่าวจากนิวคาสเซิลเนี่ยเขาว่าอยู่ที่ประมาณ 50-55 ล้านปอนด์ แต่ว่าแหล่งข่าวจากอิตาลีเนี่ยเขาบอกว่า 60 ถึง 64 ล้านปอนด์นะถ้าเป็นล้านปอนด์ แต่ว่า ถ้าเอาแบบแหล่งข่าวที่เราเชื่อถือกันก็อยู่ที่70ล้านยูโร เพราะงั้นดีลนี้ ไม่มีปัญหานะครับซานโดโตนาลี ปิดดีลกับนิวคาสเซิล แน่นอน confirm นะครับอันนี้คือโรมาโน่ here we go ให้ด้วยเพราะงั้น ไม่มีปัญหานะดีลนี้ทุกคน happy ไหมซานโดโตนาลี happy พิมพ์70ไหม70ให้กับ70ล้านยูโรสำหรับดีล ซานโดโตนาลีนะครับ ถามว่าซานโดโตนาลีเนี่ยเป็นไงมั่ง ถ้าเกิดว่าย้ายเข้าสู่นิวคาสเซิลก็คงจะจับคู่กับบูโนกิมาเลสตรงกลาง แล้วก็นักเตะเนี่ยจริงๆเขาก็มีประสบการณ์นะเล่นอยู่ทีมเล็กมาก่อน อยู่ที่เบลชานะจะเรียกว่าเบลเชียก็ได้ โดยนักเตะเนี่ยย้ายเข้าสู่เอซีมิลานปี 2021 14 ล้านยูโร มาปีแรกนี้ไม่ใช่ว่ามาปรับตัวแล้วไม่ได้เล่นนะ มาปีแรกนี่คือลงสนามสม่ำเสมอด้วยแล้วพร้อม พาทีมเนี่ยคว้าแชมป์นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็พาเอซีมิลานคว้าแชมป์จริงๆ แล้วปีนั้นถ้าจำกันได้นะก็จับคู่กับแฟรงค์เคซิเย่กลางสนาม แล้วก็พาเอซีมิลานคว้าแชมป์ซีเรียอาในรอบหลายปีนะครับคือมิลานเนี่ย ไม่ได้แชมป์มานานมากนะครับแชมป์ซีเรียอาก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่ยูเวนตุสกวาดแชมป์รัวๆจำได้ไหม แล้วก็พอ จบยูเวนตุสไปก็เป็นอินเตอร์แล้วก็เป็นมิลาน แล้วก็ล่าสุดก็นาโปลี แล้วก็การที่นักเตะเนี่ยย้ายสู่มิลานแล้วก็14ล้านยูโรอ่ะ ตอนนี้ก็ทำกำไรให้กับมิลานแบบจัดหนักจัดเต็มนะด้วยการย้ายมาที่ Newcastle จาก14ล้านไปมิลานมิลานปล่อยให้ Newcastle 70ล้านยูโรเพราะว่านักเตะคนนี้ก็เหมือนมีโปรไฟล์แล้วไง คืออยู่ทีมเล็กเอ้ยไม่อาจจะไม่เก่งก็ได้แต่พอย้ายมามิลานปั๊บเป็นตัวจริงสม่ำเสมอตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วยันฤดูกาลนี้ฤดูกาลนี้ พาทีมเข้าสู่ทีมสุดท้าย4ทีมสุดท้าย UCL อ่ะ ก็ต้องบอกไม่ธรรมดาและนักเตะเป็นผู้เล่นตัวจริง ในวัย22 23นี่เอง นะครับฉายาในสื่อเนี่ยเขาอาจจะบอกว่านี่คือ นิวปีโลใช่ไหมเพราะว่าดูทรงผมหน้าตาดูหล่อเหลาเหมือนกันเลย ถ้าเกิดว่าใครเคยดูปีโลตอนเอซีมิลานนี่คือทรงนี้เลย แต่ว่านักเตะเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าสไตล์ตัวเองเหมือนกาตูโซ่ เป็นประเภท box to box ขึ้นลงทั้งเกม แล้วก็มีทักษะในการออกบอลเฉยๆอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนปีโลหรอกเรื่องการออกบอลเนี่ย อันนี้ก็คือนักเตะแกก็เคยบอกนะ แล้วก็ผมเนี่ย จริงๆถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์เคยดูเอซีมิลานก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะว่า ซานโดโตนาลีเนี่ยสไตล์แบบไหนนะ ผมเนี่ยเคยดูเอซีมิลานนะครับฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ไม่ได้ดูทุกเกมนะก็ดูผ่านๆมาบ้างนะครับ ตอนเบรชาไม่เคยดู โดย ตอนที่ผมดูซานโดโตนาลีเนี่ยผมว่าสไตล์การเล่นเขาก็เป็นมิดฟิลด์ที่ขยันนะ เป็นมิดฟิลด์ที่เซนส์บอลดีขยันแล้วก็ดูมีแววจะเป็น ตัวจริงทีมชาติอิตาลีในอนาคตอันใกล้ได้ ทักษะภาพรวมก็โอเคนะเอาตัวรอดได้นะครับความเร็วกลางๆนะครับเกมรับก็ใช้ได้ อาจจะเป็นที่มิลานครองบอลเยอะด้วยแหละนะครับก็เลยอาจจะไม่เห็นจังหวะ tackle intercept บ่อยสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่โอเคนะเกมรับดี เกมลุกโอเคนะครับแล้วก็ครองบอลได้ แล้วก็ส่วนเรื่องของการจ่ายบอลหลายๆคนอาจจะมีคำถามนะ จังหวะจ่ายที่เด็ดที่ขาดก็พอมีเหมือนกันบอลยาวก็มีแววจะพัฒนาได้นะ แล้วก็คือตอนนี้ก็โอเคแหละแต่ว่ามีโอกาสจะพัฒนาขึ้นได้ เหมือนกีมาเลสอะตอนแรกก็ไม่ได้จ่ายบอลยาวเยอะ แต่หลังๆมันนี่ก็เริ่มมีจังหวะแบบ จ่ายบอลจังหวะฉาบฉวยมากขึ้นก็ถือว่าน่ากลัวอยู่ แล้วก็เกมรับเนี่ยก็ถือว่าขยันนะผมเรียกว่าขยันมากกว่า ส่วนเรื่องของบุคลิกนิสัยเนี่ยผมว่าเป็นนักเตะที่ดูมุ่งมั่นดี อาจจะพัฒนา ตัวเองได้ระดับหนึ่งในอนาคตคือตอนนี้อาจจะเก่งประมาณนี้ แต่อนาคตอาจจะเก่งขึ้นได้อีกอ่ะผมมองว่าแบบนั้น แล้วก็ฤดูกาลก่อนเนี่ยจังหวะจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนเนี่ยก็เยอะนะแต่ว่า ถ้าจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนแล้วเพื่อนยิงไม่เข้านี่มันก็ไม่ได้สถิติแอสซิสต์ใช่ไหม พอเป็นแบบนั้นน่ะก็เลยสถิติแอสซิสต์เนี่ยอาจจะไม่น้อยแหละแต่ว่า ก็น่าจะได้มากกว่านี้ในมุมผม แล้วก็ฤดูกาลที่คว้าแชมป์ซีเรียอาถ้าหลายๆคนจำกันได้นะ ปีแรกเนี่ยเล่นมาครั้งแรกเนี่ยเขาก็เล่นตัวคุมเกมเลย เน้นจ่ายบอลแม่นยำนะครับจับคู่กับ เคซีเย่นะครับกลางสนาม จับคู่กับเคซีเย่กลางสนาม แล้วก็เล่น 4-2-3-1 เคซีเย่เนี่ยเป็นมิดฟิลด์สายกายภาพนะครับเล่นลุกรับได้ ส่วนโตนาลี่เนี่ยก็เล่นเป็นตัวคุมเกม ก็เล่นคู่กันนะครับเยอะมาก อาจจะมีแซมระบบอื่นนะเป็น 3-4-2-1 3-4-1-2 แต่ระบบหลักๆที่ผมเห็นบ่อยๆก็เป็น 4-2-3-1 ส่วนฤดูกาลล่าสุดนะครับฤดูกาลที่ผ่านมานี่แหละ ฤดูกาลที่ผ่านมาก็ เริ่มจังหวะจ่ายบอลฉาบฉวยมากขึ้น จ่ายบอลได้เสียมากขึ้นนะครับสถิติการจ่ายบอลเลยแม่นยำน้อยลงแต่ว่าจังหวะ สร้างโอกาสให้เพื่อนเนี่ยเลยเยอะขึ้น แต่ระบบเนี่ยก็เป็น 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะ ที่เล่นบ่อยๆอ่ะแล้วก็ถามว่าจับคู่กับใครก็เป็นเบนาเซอร์นะเป็นมิดฟิลด์เทคนิคดีที่ขยัน ทรงก็คล้ายๆบูโน่กิมาเลส ที่ Newcastle นั่นแหละ คือถ้าเกิดว่าเอามาเทียบในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ถามว่าโตนาลี่เนี่ยจะคล้ายๆใครใช่ไหม ทุกคนลองวิเคราะห์ลองเดาๆนะ ส่วนตัวผมดูผมว่าสไตล์การเล่นเนี่ย อารมณ์เหมือนพวกเฮนเดอร์สันหรือมิลเนอร์ ถ้าใครเคยดู2คนนี้เล่นกับลิเวอร์พูลน่าจะทราบนะครับ มิลเนอร์เราอย่านับตอนโรยลาตอนที่ ไม่ไหวแล้วนะ เฮนเดอร์สันเราอย่านับตอนฟอร์มไม่ดีนะครับ คือเรานับตอนเฮนเดอร์สันฟอร์มที่พอได้นะครับมิลเนอร์ตอนที่โอเคโอเคอ่ะ คือผมว่าก็ประมาณทรงประมาณนี้แหละนะครับเจมิลเนอร์เฮนเดอร์สันนี่แหละแต่ว่าเป็นเจมิลเนอร์เฮนเดอร์สันที่อายุ23 24 22 23 24อ่ะ อันนี้โดยประมาณ ไม่แน่นะ ถ้าเราแบบลองมาวิเคราะห์ดูเล่นๆเนี่ย Newcastle สไตล์การเล่นฤดูกาลที่ผ่านมาก็ pressing ครองบอลขึ้นเกมหาจังหวะการยิง ก็จะประมาณนั้นนะครับ ระบบ Newcastle เนี่ยฤดูกาลหน้าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็น 4-3-3 ใช่ไหม แต่ฤดูกาลหน้าเนี่ยอาจจะมีแซม 4-2-3-1 มากขึ้นก็ได้ อาจจะเป็นโตนาลี่คู่กับกีมาเลสแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกถ้าเกิดว่าต้องการหาเพิ่มนะ เห็นข่าวเชื่อมกับแมดิสันเยอะมาก คือกลางรุกอาจจะเป็นประเภทแบบหาโอกาสเก่งๆยิงสกอร์คมๆสร้างโอกาสดีๆ พอผมแบบลองดูสไตล์ Newcastle สไตล์การเข้าทำ วิธีการบุกวิธีการเล่นเกมรุกเกมรับเนี่ย มันทำให้ผมนึกถึง บาเยิร์นนะที่ Newcastle อาจจะเปลี่ยนไปเป็น บาเยิร์นยุคฮันซี่ฟลิกก็ได้นะครับจำบาเยิร์นยุคฮันซี่ฟลิกได้ไหมที่คว้าแชมป์ UCL อ่ะ ดูจากสไตล์เนี่ยอาจจะพัฒนาไปเป็นแบบนั้นเพราะว่า จะมีมิดฟิลด์ box to box ที่ไม่ใช่เกมรับจ๋าอย่างโตนาลี่ จะมีมิดฟิลด์ที่เซนส์บอลดีออกบอลได้หาโอกาสเก่งๆอย่างกีมาเลส กีมาเลสนี่ก็อารมณ์แบบคิมิดหรือ เทียโก้คันตาร่า ส่วน โตนาลี่นี่ก็อารมณ์แบบ กอเลสกาแต่ว่าเป็นกอเลสกาเวอร์ชั่นเกรด drop ลงมาหน่อย ส่วนกองหน้าเนี่ยเราก็มี วิลสันกับอีซากใช่ไหมที่มีความครบเครื่อง ทั้งแข็งแกร่งตัวใหญ่แล้วก็ทักษะค่อนข้างโอเคภาพรวมเล่นหน้าเดี่ยวได้ ส่วนปีกเนี่ยก็มี อามิรอนกอร์ดอนนะครับที่เป็นปีกสายความเร็วก็เหมือนบาเยิร์นเลยทักษะอาจจะพัฒนาเพิ่มเติม แล้วก็แบ็คเนี่ยอาจจะมีโอกาสหาแบ็คซ้าย ที่เล่นเกมบุกดีๆเข้าสู่ทีมก็ได้นะ ส่วนโกนี่นอยเออร์นี่หาได้ยากนะประเภทนอยเออร์ เพราะงั้นนั่นแหละก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวรอดูนะ ระบบนิวคาสเซิลฤดูกาลหน้าอาจจะให้เห็น 4-2-3-1 แซมแซมกับ 4-3-3 ก็ได้นะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมานี่ 4-3-3 เป็นระบบเก่งเลย ฤดูกาลต่อไปเนี่ยอาจจะเป็น 4-2-3-1 คิดว่านะถ้าดูจาก สไตล์การเล่นดูจาก การจะซื้อผู้เล่นเนี่ยน่าจะประมาณนั้น มาต่อกันที่ เรื่อง ข่าวคราวอีกข่าวหนึ่ง โดยนักข่าว Chronicle นะครับอารอนสโต๊กนะ เขา มีแหล่งข่าวจากนิวคาสเซิลเขาบอกว่านิวคาสเซิลล่าสุดก็ให้ความสนใจแอนโทนีโรบินสัน เป็นแบ็ค ฟูลแลมชาวอเมริกา ตอนนี้อายุ 25 นะครับแล้วก็สัญญาตอนนี้ปีสุดท้าย แล้วตามข่าวเขาว่าฟูลแลมเดี๋ยวจะมีการพูดคุย เพื่อจะล้างนักเตะรายนี้เอาไว้ที่ฟูลแลมต่อไป ผมลองไปดูประวัติดูนะอายุ 25 เป็นเด็กปั้นเอเวอร์ตันได้โฮมกลน แอนโทนีโรบินสันนะครับก็คือเรื่องของสัญญาค่าตัวเนี่ยไม่น่าจะแรงมาก อาจจะ10 ล้านก็น่าจะได้แล้วมั้งนะครับน่าจะสบายๆแล้ว รูปร่างก็183ตอนที่ผมมีประสบการณ์ได้ดูฟูลแลมเนี่ย ผมเคยดูมา2ปีนะ ก็คือปีตอนที่ตกชั้นเนี่ยแล้วก็ฤดูกาลล่าสุด จริงๆก็ต้องบอกว่านักเตะคนนี้รวมๆถือว่าพื้นฐานดีนะครับมีความเร็วแข็งแกร่งรับลุกโอเคนะครับได้หมดเลย แล้วก็ คือเหมือนมีอนาคตที่จะเก่งขึ้นได้อีกอะแต่ว่าก็อาจจะต้องอยู่ในระบบที่ดีด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณเป็น นักเตะที่ดีศักยภาพดีแต่ว่าคุณไปอยู่ในระบบที่ไม่ใช่สำหรับคุณอาจจะ เฉิดฉายได้ยาก แล้วก็ตอนที่เขาเล่นทีมชาติเนี่ยเขาก็เป็นตัวจริงอเมริกานะทุกคน ได้ homegrown ด้วย แล้วก็อเมริกาเนี่ยก็เป็นชาติมหาอำนาจคล้ายๆอิตาลีแหละนะครับซานโดโตนาลีเนี่ยก็เป็นอิตาลี ถ้าเกิดว่าโตนาลีเนี่ยแกติดทีมชาติเป็นขวัญใจแฟนบอลอิตาลีเนี่ยไม่แน่นะอาจจะแบ่งแฟนบอลอิตาลีมาที่ Newcastle บ้างก็ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็กรณีของโรบินสันเนี่ยแกอาจจะมาอยู่อังกฤษนานก็จริงแต่ว่า แกก็รับใช้ชาติอเมริกา ไม่แน่นะครับอาจจะทำให้แฟนบอลอเมริกามาดู Newcastle พรีเมียร์ลีกมากขึ้น ก็เป็นการทำการตลาดในอนาคตได้เป็นการดึงดูด แฟนบอล ของประเทศใหญ่ๆนะครับให้มา ดู Newcastle มากขึ้นจะได้เป็นการหารายได้หาสปอนเซอร์ จากอิตาลี จากอเมริกามากขึ้นนะแบรนด์จะได้ แข็งแกร่งขึ้นได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าที่หลายๆคนแบบเห็นนะครับว่า Newcastle เจ้าของรวยอัดฉีดซาอุกระจุย คือการที่จะอยู่ได้เนี่ยก็ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง เราเลยเห็นแดนแอชเวิร์ธเนี่ยพยายามจะ หาดาวรุ่งนะครับเพื่อให้ทีม Newcastle เนี่ย มีดาวรุ่งดีๆและปั้นส่งออกตัวละ5ล้าน10ล้าน อย่างน้อยเนี่ยขายได้10คนต่อฤดูกาลหนึ่งก็อาจจะมีเงินเข้าสู่ทีมสัก50ล้าน100ล้านบวกกับเงินในพรีเมียร์ลีกสปอนเซอร์ต่างๆนานา อาจจะมีงบปีละ100 150ล้านอันนี้โดยประมาณนะ แล้วก็โรบินสันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ดูทีมชาติอเมริกาตอนที่เจอกับ ทีมชาติอังกฤษอะในบอลโลกคนดูได้ดูไหม คือผมเคยดูผมรู้สึกว่าเล่นดีมากเลยนะ ตอนอยู่ฟูลแลมก็เล่นดีตอนอยู่อเมริกาก็เล่นดีนะครับเจอกับ บูกโยซาก้านี่เล่นดีมากคือเจอกันทั้งตอน อเมริกาอังกฤษแล้วก็ตอนฟูลแลมอาร์เซนอลนะครับ เล่นดีมากนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าเล่นดีมาก ไม่แน่นะครับอาจจะ ดันแดนเบิร์นนะครับขยับไปเล่นมิดขยับไปเล่นเซนเตอร์มากขึ้น แล้วก็อาจจะสลับกับบอสแมนสลับกับฟลอเรนชา แล้วก็เอาโรบินสันเนี่ยมาแข่งกับ แมตต์ทาร์เก็ต ฤดูกาลหน้า ผมว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจนะ ถ้าได้มาก็ดีนะครับแถมราคาไม่แรงจนเกินไปด้วยแต่จริงๆผมว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องการก็คือตำแหน่งแบ็คขวา เอามาแข่งกับทิปเปียบ้างนะครับเดี๋ยวเกิดทิปเปียเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะ ลำบากนะอาจจะต้องใช้ เอมิลคลาฟลงเนี้ยซึ่งเอมิลคลาฟแกก็เล่นเกมรับเด่นกว่าเกมรุกอะเนาะ เพราะงั้นการที่ มีตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างละ2ที่มีคุณภาพเนี่ยน่าจะช่วย ให้ Newcastle เนี่ยสม่ำเสมอในฤดูกาลหน้าด้วย ไม่ใช่ว่าฤดูกาลนี้ไป UCL ฤดูกาลหน้าหลุดวงโคจรอันนี้ก็ไม่ไหว ถ้าเกิดมีตัวดีๆหลายๆตัวผมว่า น่าจะดีกว่านะ ทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแอนโทนีโรบินสันลองเม้นบอกกันได้นะเคยดูกันบ้างไหมชอบกันบ้างหรือเปล่า หากชอบก็พิมพ์10นะ10ล้านปอนด์ที่ ผมประเมินคร่าวๆแล้วเป็นราคาที่น่าจะซื้อได้นะครับ โอเคนะครับจบแล้ววันนี้ก็ก่อนจากกันไปนะเพื่อนๆฝากกันด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับไม่ได้เสียตังค์เลยนะก็ ขอสักคนละไลค์ก็ยังดีใครไม่ได้กดซับยังไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมนะครับ มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวในคลิปนี้ อย่าลืมเม้นบอกกันที่ใต้คลิปนะพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้าครับผมนะสวัสดีครับ